ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เครื่องมือช่าง KKC นะครับผม วันนี้เรามีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับผมเป็นเครื่องเชื่อม novoarc 160 นะครับผม by jasic นะครับผมตัวนี้เป็นสินค้า ที่ผลิตจากโรงงาน jasic นะครับผมตัวนี้เป็น 160 แอมป์นะครับ ก็ออปชั่นก็มีเหมือนเดิมกับรุ่นพี่นะครับที่ตัว100ตัว200นะครับผม ออปชั่นก็จะมี Hot Start Arc Force นะครับผม LED TIG แล้วก็ ANS แล้วก็ VRD นะครับผมที่ออปชันเข้ามาเสริมเข้ามา6ออปชันนะครับสำหรับเครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับผม ก็เป็นเครื่องเชื่อม สำหรับมือใหม่ แล้วก็มืออาชีพนะครับผม เป็นตัว novoarc 160 นะครับก็ดูภายนอกภายใน นะครับรับประกันโดย jasic ครับผม สำหรับสายเชื่อมที่แถมมาก็3 เมตรเหมือนเดิมนะครับผม ก็มีสายเชื่อมสายกาวปืนคอสแลกแล้วก็ หน้ากากนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเชื่อมกันนะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้า ผู้ใช้งานมือใหม่แล้วก็มืออาชีพนะครับผม ที่ต้องการมองหาเครื่องเชื่อมที่มีประสิทธิภาพเต็มกำลังนะครับผมตัวนี้รับประกัน2 ปีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเชื่อมกันว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงวันนี้ผมเอาลวดเชื่อม เอาตัว 3.2 เลยนะครับผมผมจะไม่ลอง 2.6 ครับ 2.6 ก็คือมันพื้นๆไปนะครับผมเราลอง 3.2 เลย เดี๋ยวเรามาเชื่อมกันเลยว่า เป็นยังไงนะครับผม มันดีจริงไหมมันเป็นยังไงมันถึงติดตลาดนะครับผม เครื่องเชื่อมตัวนี้เป็นตัวติดตลาดนะครับผมตัว novoarc 200อ่ะตัวของรุ่นพี่ของมันนะครับผมเป็นตัวติดตลาดแล้วก็ขายดีมากเลยตอนนี้นะครับผม แล้วก็มันก็ผลิตออกมาเป็นตัว160ถูกลงมาอีก นะครับผมเดี๋ยวเรามาเชื่อมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวแอมเราปรับลงมาประมาณสัก130ก็พอ วันนี้ก็พอนะครับผม เรามาเชื่อมกันเลยว่าเป็นไงนะครับผม ก็ใส่เลยนะครับสำหรับตัว ลวด 3.2 นะครับผม นะครับ ว่ามันจะเชื่อมเป็นไงนะครับผม สมราคาไหม เวลาเชื่อมนะครับผม ผมจะลองเลยครับผม นี่ก็คือระบบ Arc Force Hot Start เวลาเชื่อม ลวดมันจะไม่ติดชิ้นงานนะครับผม นี่คือข้อดีของเขานะครับผม มันก็จะสามารถเชื่อมลวดบาง เชื่อมเหล็กบางได้ด้วย ในระดับหนึ่งนะครับผม เนี่ยมันจะไม่ติดชิ้นงานนะครับ บางตัวเวลาเชื่อมจะติดแงะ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 กันยังไงก็ไม่ออกนะครับผมทำให้เสียอารมณ์ในการเชื่อมนะครับผม เรามาดูของเรานะครับ ตัว novoarc นะครับผมไม่มีติดนะครับผมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมยังไงก็ได้นะครับผมก็ สามารถทำงานได้สบายขึ้นนะครับผม ช่างก็จะไม่รำคาญนะครับผม หรือว่ามือใหม่ก็สามารถลองใช้งานได้สบายๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมกันเลยครับผม นี่ครับก็ฟังเสียง ลวดนะครับผมพอละลายลวดได้ดีนะครับผม สำหรับนี้ก็ผมลวดใช้ลวด 3.2 เลยนะครับลวด 26 ผมไม่ใช้นะครับผม ใส่ไปเลยครับ ขอรับประกันให้2 ปีครับผม จัดเลยครับให้รู้เลยว่าเป็นไง นี่คือลวด 3.2 นะครับผม มาข้างๆก็ได้ครับ หมดที่เชื่อมแล้ว เดี๋ยวเรามา ทอดสแลกดู ว่ามันเป็นยังไง รอให้แผลมันแห้งก่อน เดี๋ยวมาเคาะสแลกดูว่าเป็นยังไง เป็นข้อสแลกผมก็ไม่อยากแกะนะครับเป็นของใหม่ จะอ้าวเลยใช่ไหม นะครับเนี่ย ดูแผลเลยครับ สวยกิ๊กเลยครับผม แผลนี่สวยกิ๊กเลยนะครับ นี่ครับแผล ก็เหมาะสำหรับ มือใหม่แล้วก็มืออาชีพนะครับผมที่กำลังมองหานะครับผม novoarc 160ราคาก็ไม่สูงสามารถจับต้องได้นะครับผม เดี๋ยวราคาเราจะขึ้นไปใต้ลิงก์นะครับผม ก็เป็นทางเลือกใหม่นะครับผมราคาถูกแน่นอนครับผม ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับผมเครื่องเชื่อมสมัยนี้ แล้วก็ราคาเท่านี้กล้ารับประกันถึง2 ปีก็คิดเอานะครับผม ไม่มีเครื่องไหนที่กล้ารับประกันถึง2 ปีที่ราคาถูกๆนะครับผม ถ้าเขาไม่เจ๋งจริงเขาไม่กล้ารับประกันถึง2 ปีหรอกครับ ความคิดผมนะ แต่ลูกค้าก็ลองดูครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องเครื่องมือช่าง KKC นะครับผมถ้าเรามีสินค้าใหม่ที่มีคุณภาพเราจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่องเครื่องมือช่าง KKC นะครับสวัสดีครับ